สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ ก็งวดนี้นะครับก็มีหลายอาจารย์นะครับที่ทางช่องของเราได้ติดตามมา ลงให้ทางท่านผู้ชมที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนากันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มี เลขของปู่ธุดงค์เลขปลดหนี้ของปู่ธุดงค์นะครับ งวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ ปู่ธุดงค์ นะครับก็ให้นะครับศูนย์เก้าสามนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองนะครับ สามตัวนี้ให้สองหางนะครับ แต่ ปู่ก็เน้นให้ที่เก้าศูนย์สามนะครับ บนนะครับ บน แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับอา อาจจะเป็นล่างก็ได้นะครับ อ่าใครจะไปรู้เนาะ ส่วนบนนะครับผมก็จับให้ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า แปดหกนะครับสองสองหางด้วยกันนะครับ อ่าแล้วก็ล่างนะครับผมก็ให้ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามเก้าสามหนึ่งแปดนะครับ อ่าส่วนจะจับเอาเองก็ได้นะครับ มีสามมีห้ามีแปด มีหกมีหนึ่งมีสามนะครับท่านผู้ชมไม่ชอบ ที่ปู่ธุดงค์จัดให้ก็ลองไปจับเองก็ได้นะครับแล้วปู่ก็ฝันนะครับเลขฝันก็คือเจ็ดแปดนะครับ วันนี้มั่นใจนะครับมั่นใจ ว่า จะเข้าแน่นอนนะครับ แต่ท่านผู้ชมก็ลอง ใช้ วิจารณญาณนะครับใช้สติ ในการรับชมก่อนที่นำไปซื้อนะครับก็ต้อง ตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆดีครับที่ทางช่องของเราลงให้ก็เป็นไปได้นะครับก็มีหลาย อาจารย์ที่เข้านะครับ มาดูตัวเลขนะครับทีนี้ ตัวเลข ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ ปล่อยต่องวดนะครับงวดนี้วันที่สิบหก เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ปู่ก็ให้นะครับ ศูนย์เก้าสามนะครับตัวนี้เน้นด้วยกับศูนย์เก้าสาม แล้วก็ศูนย์ศูนย์สามนะครับ ส่วนบนนะครับปู่ก็ให้ ศูนย์ห้า แปดหกนะครับ ส่วนล่างนะครับก็ มีอยู่แปดหางเออสามหางนะครับสามหาง มีศูนย์สาม เก้าสามแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ตัวเลข ที่ ท่านอาจจะจับเองก็ได้ก็มีสามมีห้ามีแปดแล้วก็มีหกมีหนึ่งมีสามนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น หกสามนะครับสามแปด สามห้าอะไรกันนี้แต่นะครับหลวงปู่ก็ฝันนะครับ ฝัน เจ็ดแปดนะครับอ่าเจ็ดแปด ก็ไม่แน่ครับอาจจะออกเรียกฝันก็ได้นะครับเรื่องอาจจะออกเลขที่คำนวณมาก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง ขอท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในตัวเลขที่นำไปเสี่ยง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> โชควาสนานะครับลองเสี่ยงดู แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ปู ธุดงค์นะครับที่ แบ่งปันแนวทางมาให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในตัวเลขที่จะลงทุนเสี่ยงนะครับลองดูนะครับ พูดง่ายๆก็จะเป็นความ หวังส่วนตัวนะครับความหวังส่วนบุคคล นะครับว่าไม่มีใครรู้ ว่าจะเลขจะออกตัวไหนจะเข้าตัวไหนนะครับไม่มีใครทราบนะครับการลงทุน ก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ ลองใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนนะครับที่จะลงทุนนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันก็เลขก็สวยนะครับเลขล่างศูนย์สามนี่สวยนะครับ ท่านก็เน้นให้ด้วยนะครับปู่ก็เน้นให้ศูนย์สาม นะครับเน้นหางเดียวนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับงวดนี้อาจจะมานะครับ เราอาจจะเป็นเศรษฐี ในวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันก็ท่านผู้ชมท้ายคลิปนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเรา นะครับถึงชอบตัวเลขนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ ก็ให้กำลังใจทางช่องของเรานะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็แชร์ ไปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับมีโชคมีลาภ ถูกหวยมีเงินมีทองใช้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองไหลมาเทวดาเทวดา ช่วย ให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ